มันคือการคุมอาหารไว้เฟิร์สที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่คือแบ่งเวลากินให้มันน้อยที่สุดเองเข้าใจไหม
ตอนเช้าเนี่ยนะครับขอเป็นข้าวขาหมูตอนนี้นะครับขอข้าวมันไก่
แค่เริ่มก็ผิดแล้วครับ ฟังแล้วหัวจะปวดเลย
ออฟฟิศหยุดโรค NCDs
สวัสดีครับ พี่สอนนะครับ เคยได้ยินคำว่ากินดีอยู่ดีกันไหมครับคำนี้เป็นคำเปรียบเปยที่หมายถึงว่าถ้าเราเลือกกินอาหารที่ดี สุขภาพก็ดีตามไปด้วยครับ หลายคนเคยรู้จักคำว่า IF แล้วใช่ไหมครับ IF คือการกำหนดช่วงเวลาการทานอาหารตอนนี้เป็นที่นิยมมากครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าส่งผลต่อร่างกายยังไง เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจจุดประสงค์นะครับ แล้วกินแบบผิดๆอาจส่งผลต่อร่างกายได้นะครับมันจะเป็นยังไงไปดูกัน
โอ้พี่โจ๊กไปทำอะไรมาเนี่ยเดินมั่นใจมาเชียนะ
เอ้าแน่นอนสิวะสิ่งที่เองเห็นเนี่ยมาจากการทำ IF เว้ยปวดมองแล้วก็ปลาปลื้มด้วย
IF เหรอพี่
เอา IF สิวะ
IF มันคืออะไรอ่ะพี่
IF เนี่ยนะมันมาจากภาษาอังกฤษเว้ยที่ว่าเอาว่า Identity Food ไง
ใช่หรือเปล่าพี่
เอาใช่ดิว่าใหญ่พูดอีกทีมันไม่เหมือนเดิม
แล้ว IF นี่มันต้องทำยังไงอ่ะพี่
มันคือการคุมอาหารไว้เฟิร์สที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่คือแบ่งเวลากินให้มันน้อยที่สุดเองเข้าใจไหม
ครับ
อย่างตอนเช้าเนี่ยพี่กินชากาแฟตอนกลางวันเนี่ยพี่กินข้าวแบบมินิมอลพอนะตบท้ายด้วยผลไม้สักอย่างหนึ่งพอแล้ว
โอ้โหอย่างนี้ดีเลยครับงั้นเฟิร์สนะครับขอนะครับตอนเช้าเนี่ยนะครับขอเป็นข้าวขาหมูหนึ่งหน่วยนะครับตอนนี้นะครับขอข้าวมันไก่อีกหนึ่งหน่วยครับผมจบด้วยสุกี้ต่อครับผมตอนก่อนบ่ายนะครับผมขอลอดช่องสิงคโปร์อีกหนึ่งหน่วยครับผมคราวนี้นะครับหลังจากเย็นถึงเช้านะครับ เฟิร์สจะไม่กินอะไรเลยครับผม
ดีครับเฟิร์สดีดีไม่เป็นความดันหรือไม่ก็เป็นเบาหวานเนี่ยครับโอ้โหเขาให้เน้นการอดอาหารนี่เป็นเน้นการกินอย่างเดียวเลย
เอ้า มันจะได้เหรอพี่
เอามันได้ดิเอาจำแล้วไปใช้
แค่เริ่มก็ผิดแล้วครับ ฟังแล้วหัวจะปวดเลย IF ที่ถูกต้องครับมาจากคำว่า intermittent fasting หลายคนเข้าใจว่าเป็นการอดอาหารครับ จริงๆไม่ใช่นะ แต่เป็นการจำกัดช่วงเวลาในการกินครับ เพื่อให้ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้น มีประโยชน์ต่อร่างกายมากครับ แต่ก็มีความอันตรายมากเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใช้ผิดวิธี เพราะงั้นถ้าจะลองต้องศึกษาข้อมูลให้ดีครับ เลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเอง เพราะระบบเผาผลาญของแต่ละคนไม่เท่ากันครับ ในเรื่องของมวลร่างกาย น้ำหนัก ปัจจัยต่างๆ เรามาหยุดดูผู้เชี่ยวชาญกันครับ
IF เป็นวิธีการอดอาหารจริงหรือไม่ IF นะคะก็ย่อมาจาก intermittent fasting นะคะ intermittent ก็คือเป็นช่วงเวลานะคะ fasting ก็คือการอดอาหาร จริงๆแล้วเนี่ย intermittent fasting หรือว่า IF เนี่ยเป็นคำรวมนะคะของรูปแบบการกินอาหารเพื่อตั้งใจจะจำกัดพลังงานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายรูปแบบนะคะ ที่นิยมใช้กันนะคะก็จะมี 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือ alternate day fasting นะคะหรือว่า ADF นะคะก็คือเป็นการอดอาหาร 1 วันนะคะสลับกับการกินอาหาร 1 วัน ซึ่งจริงๆแล้วการอดเนี่ยก็มีลักษณะหลายรูปแบบนะคะ บางคนก็จะอดอาหารไปเลยนะคะ หรือบางคนคำว่าอดเนี่ยหมายถึงว่ากินน้อยลงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป้าหมายก็คือเพื่อการจำกัดพลังงานนะคะ รูปแบบที่2นะคะก็คือเป็น 5:2 diet นะคะ ก็คือใน 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ ก็อาจจะมีช่วงที่จำกัดพลังงานเนี่ยก็คือ 2 วันนะคะ แล้วก็ช่วงที่รับประทานอาหารปกติเนี่ยก็คือ 5 วันนะคะ รูปแบบที่3นะคะก็คือเป็น time restricted eating นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมใช้กันมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะมีการจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารในแต่ละวันนะคะ ที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือจะเป็น 16-8 นะคะ ก็คืออดอาหาร 16 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รับประทานอาหาร 8 ชั่วโมง ซึ่งในช่วง 16 ชั่วโมงที่อดอาหารเนี่ยก็ยังสามารถจะรับประทานเครื่องดื่มที่ไม่ให้พลังงานได้ค่ะ การคุมอาหารด้วย IF อย่างเดียวจะทำให้สุขภาพดีขึ้นได้หรือไม่นะคะ จริงๆแล้วสุขภาพที่ดีนะคะ ก็มีหลายองค์ประกอบนะคะ อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ นอกจากนี้เราก็ควรจะมีการเพิ่มกิจกรรมทางกายนะคะ แล้วก็มีการผ่อนคลายด้านอารมณ์ร่วมด้วยนะคะ การคุมอาหารด้วยการใช้ IF นะคะ ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เมื่อการทำ IF นั้นทำให้น้ำหนักลดลงได้นะคะ แต่ที่สำคัญหลักการที่สำคัญของ IF ก็คือผู้ที่ทำ IF นะคะ จะต้องได้รับสารอาหารครบถ้วนแล้วก็เพียงพอนะคะ ต้องไม่มีภาวะขาดสารอาหารค่ะ จริงๆ ถ้าเราจำกัดเวลาการรับประทานอาหารนะคะ เช่นเราอดอาหารนานขึ้นนะคะ ต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน แน่นอนที่ร่างกายจะเกิดสมดุลพลังงานเป็นลบทำให้น้ำหนักลดได้เร็วนะคะ แต่เป้าหมายนะคะของการทำ IF นะคะในผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรืออ้วนนะคะ เป้าหมายคือเราต้องการลดน้ำหนักให้ได้ในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการบางอย่างนะคะที่เราไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องในเวลานานนะคะ จึงอาจจะไม่สามารถคงน้ำหนักที่ลดไว้ได้ในระยะยาวนะคะ ในขณะที่ทำ IF ช่วงเวลาที่รับประทานอาหารจะรับประทานอะไรก็ได้จริงหรือไม่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ในช่วงที่เรารับประทานอาหารนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำ IF นะคะ เราก็ควรจะยึดหลักการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพดีแล้วก็สมดุลเพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะรับประทานอาหารตามใจชอบก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพมากนักนะคะ และที่สำคัญคือเมื่อเราจำกัดเวลาการรับประทานอาหารเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้รับสารอาหารบางอย่างที่ไม่เพียงพอนะคะ เช่นในผู้สูงอายุนะคะที่เราต้องการโปรตีนในปริมาณเยอะ การจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารมากเกินไปก็อาจจะมีผลเสียนะคะทำให้ได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอนะคะทำให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ค่ะ ข้อดีของการทำ IF นะคะสำหรับประชาชนทั่วไปที่อยากจะปฏิบัติตามนะคะ ก็คือสามารถจะทำได้ง่ายนะคะ เนื่องจากเราใช้เวลาในการจำกัดการรับประทานอาหารเนี่ยจะมีความทำได้ง่ายกว่าการที่เราต้องนับพลังงานหรือว่าแคลอรี่ในอาหารที่เรารับประทานนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพบว่าการที่ทำ IF เราได้ผลสำเร็จนะคะ เช่นการลดน้ำหนักได้นะคะ เกิดจากการที่รับประทานอาหารน้อยลงนะคะ เวลาเราจำกัดเวลารับประทานอาหารเนี่ยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยพลังงานอาหารที่รับประทานเนี่ยจะน้อยลงนะคะ อย่างน้อยนะคะประมาณ 25% นะคะของพลังงานจากอาหารที่เรากินทั้งวันค่ะ ในช่วงที่เราอดอาหารนะคะ ถ้าเราหิวนะคะ เราก็สามารถจะเลือกรับประทานอาหารว่างนะคะ ที่พลังงานต่ำแล้วก็ให้คุณค่าทางอาหารได้นะคะ เนื่องจากการที่เราทำ IF นะคะ เป้าหมายจริงๆก็คือว่าพลังงานรวมต่อวันนะคะ ลดลงนะคะ ดังนั้นการรับประทานอาหารว่างที่พลังงานต่ำนะคะ แล้วก็ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ การรับประทานอาหารในรูปแบบ IF ที่ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญก็คือผู้ที่ทำ IF นะคะ ยังต้องได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ ดังนั้นนะคะ ในคนที่มีความเสี่ยงต่อการขาดสารอาหาร เช่น ผู้สูงอายุนะคะ หรือผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ที่การอดอาหารนานๆอาจจะมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ดังนั้นการทำ IF เนี่ยนะคะ จึงควรปรึกษานะคะ นักโภชนาการ นักกำหนดอาหารหรือว่าแพทย์ที่ดูแลด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะจัดระเบียบการกินดีแค่ไหนนะครับจำไว้ว่าสุขภาวะของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับ IF เพียงอย่างเดียว IF เป็นเพียงเครื่องมือช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นเท่านั้นครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการฉลาดกินครับ อย่างสองคนนี้ฮะส่งต่อข้อมูลกันผิดๆนอกจากจะไม่ทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วยังบั่นทอนเรื่องของภาวะร่างกายด้วย เอาใจช่วยนะ
เฟิร์สพี่ขอยาดมหน่อยวะ
เนี่ยผมว่าพี่อ่ะกลับมากินข้าวเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ขอยาดมหน่อยครับ ขอยาดมหน่อยครับ
ยาดมค่ะ
และนี่คือออฟฟิศหยุดโรคครับมาช่วยกันหยุดก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป
ออฟฟิศหยุดโรค NCDs